ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมช่องดูมันทำนะครับผมทำไปเรื่อยนะครับมีอะไรทำก็ทำนะ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ของผมนะครับ อันนี้เป็นต้นเพลมหน้านะครับ อายุประมาณ สองเดือนนะ ผมเอามาเกาะหินดูเล่นๆนะฮะ <laughs> นี่ครับสวยอยู่นะต้นนี้ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เพาะเองนะครับผมชำเอาชำกิ่งนะครับ นี่นี่นี่ ทำไปเรื่อยครับ หัดหัดทำดูครับผม อันนี้เป็นต้นเอ่อ โพเจ็ดสีนะครับ นี่ ในหนึ่งต้นจะมี เจ็ดสีนะครับใบมันนะฮะ นี่ครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเพมหน้า เพมหน้านี่เลี้ยงง่ายนะครับแนะนำให้คนที่กำลังหัดเล่น ไม้จิ๋วไม้แคระนะครับ ลองดูนะครับเพมหน้าครับเล่นง่ายจัดง่ายนะครับ นี่ครับเกาะหินนะครับ เกาะหินดีแล้วนะครับสวยด้วยครับต้นนี้ ใบเขียว ชุ่มเลยนะครับ นู่นนะครับต้นน้อยๆนะ อันนี้ อันนี้หมากเมเปิลนะครับ ใส่แดดมันแรงนะครับหน้านี้นะครับ เฉานิดหน่อย นี่นะครับเพาะไว้นะครับ เรามีเวลาค่อยมาจัดรากเขาใหม่นะครับนี่ ส่วนต้นนี้ เป็นต้นชาปัตตเวียนะครับผมดอกกำลังสวยเลยนะครับ ดูสิ ดอกสวยมากนะครับมีผลด้วยนะครับกินได้นะผลมันนะผมกินบ่อยครับ <laughs> สวยมากครับดูดอกดีครับ งามจริงๆ เชิญชมเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น เชอรี่แคระนะครับดูรากนะครับสวยอยู่นะครับเนี่ยตอนแรกเกือบตายแล้วนะครับไม่ผมไม่มีเวลาดู นี่ครับตอนนี้ก็กลับมาออกดอกแล้วนะครับนี่ครับกระถางแต่งเองนะครับกระถางแตกครับผม <laughs> ต้นไหนอีกวะ นี่ครับ ยังไม่ตัดหญ้าเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเชอรี่ด่างนะครับดูผมไม่มีเวลา จัดกิ่งเลยนะครับ ว่าจะทำพรุ่งนี้อยู่นะพี่ <coughs> อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นเอ่ออะไรวะลืมชื่อแล้ว เบญจมาศเงินนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ถ้าเกิดจัดดีๆสวยนะครับเนี่ยผม เอาออกเนี่ยครับ เป็นต้น ตะโกนะครับตะโกนานะ พามาดูก่อนเฉยๆนะครับยังไม่มีเวลาทำนะครับ ให้มาจัดกันทีหลังนี่ก็เป็นต้นมะสังนะครับ กำลังฟูเลยครับผม นี่ ครับปลาปัตตเวียนะครับ ดอกสวยครับช่วงนี้ เป็นมะขามนะครับมะขาม มะขามนะฮะ ทรงสวยนะครับเนี่ย มีกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามอยู่นะครับ เดี๋ยวมารอดูครับผม ไปเขาฟูไปก่อนนะครับค่อยมาทำทีหลังนะ นี่ก็หมากเมเปิลนะครับทรงก็ใช้ได้อยู่นะครับต้นนี้ แค่ยังไม่ได้จัดมันนะ มันจะมาทำทรงตกกระถางหน่อย โอ้ยจบ มีหลายต้นครับ นี่เป็นบวยน้ำนะครับเกือบตายนะครับต้นสองต้นนี้นะ เวลาดูตอนนี้ก็ออกใบแล้วครับผมรอดแล้วครับ ต้นมะสังนะครับนี่ นี่เป็นมะขามนะครับมะขาม ขุดมานะครับ ฟูอีกแล้วนะทุกต้นฟูทุกต้น <laughs> ไม่ได้ดูเขาเลย มะขามนะครับ ตอนแรกเพาะไว้ขี้เกียจเอาออกนะครับเลยลองเลี้ยงเป็นสวนป่าดูนะครับ <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่ ใจเย็นๆครับผม นี่นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับพวกมะขาม เลี้ยงไว้นะครับ นี่โพเจ็ดสีนะครับ นี่นะครับ โพเจ็ดสี อืม บางมาเชียว ฤดูนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับต้นไม้ นี่ครับต้นแก้วครับดูดิเหลืองๆอยู่เลย มะพร้าว ไปขุดมาหลังบ้าน <laughs> โชว์รากด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับต้นแม่ของเพมหน้าผมนะครับต้นแรกที่ผม ได้มาเลยนะครับ นี่ครับเอากิ่งพวกนี้ไปชำนะครับเนี่ยดูใบดิต้นใบอย่างใหญ่เลย นะ ก็รกเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยไว้ก่อนครับเลี้ยงไปก่อนครับ นี่เป็นสนพายนะฮะ สนใบพาย นะครับ เกาะซากนะครับผม ใช้ได้อยู่ ถ้าแต่งดีๆก็สวยครับ แค่ขี้เกียจอยู่ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ผม ผมตัดแต่งกิ่งจัดกิ่งจัดรากดีๆนะครับ ไปเลยครับ ขอบคุณครับผม